เราจะดูแลชุดหนังของโมเดล figure ที่เราซื้อมายังไง ไม่ให้ชุดหนังมันแตก หนังแตกหนังลอกก่อนเวลานะครับ มาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนุ่มจาก Mooyor Channel นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการดูแลชุดหนังของโมเดล figure นะครับ เวลาเราซื้อโมเดล figure มาเนี่ย มันจะมีบางยี่ห้อที่มันให้ชุดหนังมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเมสโก้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก hottoys หลายยี่ห้อด้วยกันที่มันมีชุดหนังติดตัวมาเนี่ย เราจะมีวิธีการดูแลชุดหนังพวกนี้ยังไงนะครับ ที่ให้มันอยู่กับเราได้นานๆ และก็ไม่ลอกก่อนหรือว่าหนังแตกก่อนเวลา มาดูกันนะครับ ขั้นที่1นะครับ เวลาเราซื้อโมเดล figure มาเนี่ย ข้อแรกเลยที่สำคัญก็คืออย่าเก็บมันไว้ในซองตลอดเวลาหรือเก็บไว้ในกล่อง ตลอดเวลาแบบแพ็คมาใหม่แล้วก็เก็บไว้เลยไม่ยอมแกะออกมาเล่นเลย ไม่แกะออกมาแล้วก็ตั้งโชว์ไว้อย่างเดียว ทั้งกล่องแบบนั้นเนี่ยนะครับ คือชุดโมเดล figure ถ้ามันเป็นชุดหนังเนี่ยการที่คุณเก็บไว้ในซอง เก็บไว้ในกล่อง มันก็จะทำให้อากาศไม่มีการถ่ายเท และลักษณะก็คือความชื้นอาจจะเข้าไป หรือทำให้เกิดเชื้อราขึ้นได้นะครับ ซึ่ง สำคัญเราคือควรจะแกะออกมาจากซองบ้าง แล้วก็แกะออกมาจากถุงมาแล้วก็มาตากอากาศบ้าง เอามาจับมาใช้มาตั้งผึ่งไว้บ้าง ให้มันโดนลมให้โดนอากาศภายนอกบ้าง มันก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้ทำให้อายุมันยืนนานขึ้น ข้อที่2นะครับก็คือตัวโมเดล figure ของเราเนี่ยสำคัญก็คือควรเก็บให้ห่างจากความร้อน ห่างจากแสงแดดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางครั้งเราไปตั้งกล่องโมเดลหรือตั้งตัวโมเดลไว้ใกล้กับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างที่มันให้ความร้อนออกมาหรือแผ่ความร้อนออกมาเนี่ย ชุดหนังพวกนี้มันจะไม่ชอบเลยนะครับ ถ้ามันยิ่งไปโดนแดดหรือโดนของร้อนๆความร้อนเข้ามาหาตัวมันบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ผิวหนังของชุดหนังมันแตกมันแห้ง ความชื้นมันก็จะหายไปจากตัวชุดด้วย นะครับ แล้วก็ ตัวมันเนี่ยก็จะทำให้ลอกได้ง่ายขึ้น อันนี้สำคัญ ถ้าให้ดีนะครับ เก็บไว้ในห้องแอร์ได้ หรือว่าตั้งโชว์ในห้องแอร์ได้นี่เรียกว่าดีที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีห้องแอร์เราวางหรือตั้งโชว์ในห้องอุณหภูมิปกติ จะดีนะครับ ข้อที่3นะครับ ก็คืออย่าให้ตัวชุดหนังของเราเนี่ยโดนน้ำ แล้วก็ความชื้นนะครับ ไปตั้งไว้ใกล้ความชื้นหรือว่าโดนน้ำโดนเปียกแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเชื้อราขึ้นได้กับตัวชุดหนังโมเดลของเรา ซึ่ง เชื้อราเนี่ยจะทำความสะอาดออกยากทำออกยากแล้วก็ทำให้ชุดหนังเสียหายแตกแล้วก็ลอกได้นะครับ ถ้าให้ดีถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำมาโดนความชื้นมาให้รีบเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ผึ่งลมไว้ให้มันแห้งสำคัญอย่าให้มันโดนความชื้น ข้อที่4นะครับก็คืออย่าวางให้ชุดหนังมันติดกัน นะครับบางครั้งเราเก็บชุดหนังเนี่ยถ้าเรามาเก็บให้มันชุดหนัง2ชุดติดกันประกบติดกันเนี่ย มันจะดูดกัน ทำให้เวลาเราดึงออกปุ๊บทิ้งไว้นานๆนะครับดึงออกหนังมันลอกติดกันไปเลย นะครับอันนี้คือข้อที่ต้องระวังด้วย แล้วก็ข้อที่5นะครับก็คือระวังของมีคม ไปขูดโดนเฉี่ยวโดนมันจะเป็นรอยขึ้นมาทันทีนะครับกับชุดหนังซึ่งก็จะแก้ไขกันยากอีกเพราะฉะนั้นระวังพวกของมีคมบางทีพวกพวงกุญแจเหล็กต่างๆอะไรต่างๆที่มาขูดโดนชุดหนังได้มันทำให้เสียหายได้ก็ต้องระวังนะครับ และหลักการดูแลในขั้นถัดไปนะครับขั้นที่6ก็คือมันทำความสะอาดมันบ้างนะครับบางครั้งเราใส่โมเดล แล้วก็โชว์ไว้ตลอดเลยเนี่ยนะครับนานๆหยิบมันออกมาบ้างนะครับแล้วก็เอามาทำความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้อย่างเดียวเลยอยู่บนตัวโมเดลตั้งโชว์ไว้นานๆเนี่ยมันก็อาจจะแห้งอาจจะทำให้ชุดหนังมันลอกได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเอามาทำความสะอาดอาจจะใช้น้ำเปล่านะครับหรือว่าน้ำผสมสบู่ก็ได้ นะครับมาเช็ดทำความสะอาดกับตัวชุดโมเดลของเราก่อน เช็ดชุดหนังเสร็จแล้วอย่าลืมสำคัญคือ มันเปียกเราก็ต้องรีบหาผ้ามาเช็ดให้มันแห้ง นะครับหลังจากเช็ดแห้งเสร็จแล้วเอาไปตากผึ่งลมอย่าโดนแดดนะครับตากผึ่งลมในอุณหภูมิปกติ ให้มันแห้งสนิทก่อน นะครับก็จะช่วยดูแลยืดอายุของมันได้บ้าง นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับก็คือเราอาจจะใช้เป็นพวกน้ำมันมะกอกนะครับจุ่มนิดหน่อยนะครับผสมนิดหน่อยแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดบนตัวผิวของชุดซึ่งน้ำมันมะกอกจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับชุดหนังของเราได้แล้วก็ทำให้มันอายุยืนยาวมากขึ้นด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ และถ้าเพื่อนๆดูแลทุกขั้นตอนตามที่ผมแนะนำไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ชุดมันก็จะถึงเวลาที่มันต้องลอกถึงอายุขัยของมันจริงๆที่ไม่สามารถจะยื้อมันไว้ได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ขั้นสุดท้ายแนะนำว่าแวะมาที่ร้านของ Mooyor Moryoo ได้นะครับมาสั่งตัดชุดใหม่ได้ ก็จะเป็นวิธีแก้ ทางสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำ นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับกับคลิปง่ายๆสั้นๆของผมที่เอามาแนะนำกันให้ดูแลชุดหนังของโมเดล figure ของเราอยากให้มันอยู่กับพวกเราได้นานๆนะครับเล่นกันสนุกได้นานๆเสียดายของเหมือนกันนะครับเวลาเราซื้อมาแพงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ